เพื่อนที่เกิดปีขาน
属虎的朋友流年运势
ดวงชะตาประจำปีอยู่ในเกณฑ์ดี
为上，嗯，不错啊，看的是
เยี่ยม ดูเหมือนเรื่องการงานราบรื่น
事业顺畅啊，贵人相助，
มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ เรื่องเงินทองรุ่งเรือง
财运兴隆啊，真是好命啊，
โชคดีมากๆ ในที่สุดปีดีๆก็มาถึง
<laughs> 好年头终于来了哈，
พี่เสือผ่านความลำบากมาได้แล้ว
虎大哥熬出来了。<laughs> 在这个事业方面呢，哎，这是一个非常好的一个发展的
ด้านการงาน นี่เป็นปีที่ดีมากสำหรับการพัฒนา
年景
และโอกาสดีๆ
啊，好机会。因为从能量上来说呢，
เพราะจากมุมของพลังงาน คุณถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้
你是把握主动权的，你的能量是
พลังงานของคุณพุ่งขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดี
是向上升、向上扬的好时机啊。
ในการเติบโต ดังนั้นในที่ทำงาน
所以在职场上，
คุณมักจะได้รับการยอมรับจากหัวหน้า
你容易赢得上司啊对你的认可啊，所以有同事啊，有贵人什么都可能会给你帮忙，
และเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใหญ่ก็อาจมาช่วยเหลือคุณได้ โอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่อนข้างสูง
所以这种升迁的机会比较大。那么创业的人，自己做事业的人呢，
สำหรับคนที่เริ่มธุรกิจเองหรือทำธุรกิจส่วนตัว
这也是个好机会哈。
นี่ก็ถือเป็นโอกาสดี
有可能在这个二六年，
มีโอกาสในปีสองพันยี่สิบหกนี้
就是你的新的
จะเป็นโอกาสขยายธุรกิจของตัวเอง
扩展自己的事业版图哈，哎，一统天下的机会就来了哈。所以你的这个这个人才呀、啊资源呐、各种能量
และสร้างความสำเร็จใหญ่ได้ ดังนั้น บุคลากร ทรัพยากร และพลังต่างๆจะดึงดูดเข้ามาหาคุณ
都容易啊被你吸引到啊。所以合作方面呢，
ด้านความร่วมมือที่เกี่ยวข้องกับการเงิน
呃，以这个金钱往来上来说的话呢，
จะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมาย
一定会很多这种好机会。
แต่ขอเตือนว่าต้องระมัดระวัง
那我就提醒一点，还是要谨慎，凡是用人和
เรื่องการจ้างคนและการใช้จ่ายเงิน
花钱这个方面呢，
ระวังไว้เป็นการดี
谨慎为好。不要听我说，哎，这么好运气，
อย่าเพิ่งคิดว่าโชคดีแล้วฉันจะลงทุนให้มากกระจายเงินให้มาก
我就多投资啊，往外撒钱啊，多聘人，
จ้างคนให้มาก
买土地、
ซื้อที่ดิน
扩建厂房，
ขยายโรงงาน ถึงแม้ว่าจะมีดวงแบบนี้
这些是有这种运，但是因为现在这个
แต่สมัยนี้ มีมิจฉาชีพเยอะ
诈骗的人太多哈，
พวกเขาใช้วิธีไม่ถูกกฎหมายหลอกคนมากขึ้น
他用这种非法的方式来骗人的比较多，所以呢，你还是
ทุกครั้ง ที่ต้องใช้เงิน
凡是钱要出手的这种时候，希望你一定要三思而后行，
ควรคิดให้รอบคอบก่อนค่อยลงมือ ระวัง
谨慎、谨慎再谨慎
ระวังและระวัง
啊！
ไม่สนใจว่าจะได้กำไรไหมแต่อย่าให้เงินสูญเปล่าไปโดยไม่รู้ตัวถูกหลอกเอาไป
我不管能否盈利，但是我别把这个钱莫名其妙打了水漂被人骗了，这就可就麻烦啊！
นี่จะเป็นปัญหาใหญ่
我说这个东西并不代表有人骗你，
อาจารย์พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมีใครหลอกคุณ
因为现在骗子无处不在，
เพราะตอนนี้มิจฉาชีพอยู่ทั่วไปหมด อยากให้คนที่ฟังอาจารย์พูดครั้งนี้
所以呢，就是希望你听过我讲这番话的人呢，
ถึงแม้จะโชคดีและได้เงินเยอะ
既有好运，多赚了钱，还不要盲目投资
ก็อย่าลงทุนแบบสุ่มสี่สุ่มห้า
啊。
เรื่องเงินทอง
财富方面呢，
ปีนี้ดวงโชคลาภของคุณดีมากๆพี่เสือเรื่องความรักปีนี้ก็ดีเลยนะเพราะคุณมีดวงชะตาที่ดีมากทุกด้านจึงราบรื่นไปหมด
今年你的财运非常好。好，胡大哥今年的这个情感呢还是不错的哈，因为你的运气十足啊，所以方方面面都是顺风顺水啊。
ถ้าโสดมีโอกาสสูง
所以如果是单身的话啊，很有机会
ที่จะ สละโสด ส่วนเพื่อน
容易脱单。这个已婚的朋友呢，
ที่แต่งงานแล้ว เพราะคุณอาจมีดวงความรักค่อนข้างเยอะ
因为你这个可能桃花运比较旺啊，所以反而要
ต้องรู้จักเหยียบเบรก
学会刹车，在这个诱惑面前
รู้จักปกป้องและควบคุมตัวเองเมื่อเจอสิ่งยั่วยุ
学会自保、自律啊，
ต้อง
要
รักษาความรัก
保护你自己已有的爱情和家庭
และครอบครัวที่มีอยู่
啊。
这样
แบบนี้คุณถึงจะเป็นผู้ชนะ
才能是一个真正的人生健康的赢家。
ที่มีชีวิตและสุขภาพดี
这个健康方面
เรื่องสุขภาพก็ดีมากแค่ระวังออกกำลังกายเป็นประจำก็พอ
是很不错的啊，注意经常锻炼就好了。嗯，
อาจารย์สรุปได้ว่าในปี
我总结一下哈，属虎的朋友呢，
สองพันยี่สิบหกเพื่อนที่เกิดปีขาน
二六年哈，就是
ทุกเรื่องราบรื่น
诸事顺遂，
มงคลโชคสมปรารถนา
吉祥如意，
คิดอะไรก็ได้อย่างนั้น
心想事成，干啥啥顺。
ทำอะไรก็ราบรื่นแต่ในช่วงแบบนี้อาจารย์มักจะเตือนสติว่าต้องระวัง
呃，但是往往在这种时候，我就会提醒，还是小心，小心再小心
ระวังและระวัง
啊，别把钱轻易送出去，好吧？
อย่าส่งเงินออกไปง่ายๆนะ